นี่คืออานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานสี่ในอนุตตริยสูตรเหมือนกันเลยว่าการฟังธรรมเนี่ย การเห็นพระเจ้าการเห็นสาวกพระเจ้าและการฟังธรรมจากพระตถาคตเจ้าหรือฟังธรรมจากสาวกของพระเจ้า การฟังธรรมเนี่ย เมื่อฟังธรรมแล้วเนี่ยถามว่าจะได้อะไรย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของเหล่าสัตว์นี่แปลว่าอะไรรู้ไหมท่านทั้งหลายฟังธรรมถ้าตั้งโยนิโสมนสิการให้ดีแล้วในการฟังมีสติสัมปชัญญะมีความเพียรที่สร้างสรรค์ในการฟังใช่ไหมสตินี่ก็คือว่าดึงไว้ ดึงข้อมูลก็คือตรึงหรือจับข้อมูลในขณะที่ฟังไว้ไม่ให้ ไม่ให้เสียงของพระธรรมเรื่องราวของพระธรรมหลุดไปจากใจสติเนี่ยดึงไว้ ความเพียรก็ประคองประคับประคองกุศลธรรมกุศลจิตประคองศรัทธาประคองสติประคองสมาธิประคองปัญญา ให้เป็นไปกับการฟัง และในขณะเดียวกันนะไอ้ตัวสมาธิก็ตั้งมั่นแนบชิดในการฟังปัญญาก็สอบสวนตรวจตราวิจัยและแยกแยะฉะนั้นในขณะที่กำลังฟังพระธรรมอยู่เนี่ยชื่อว่ากำลังขัดเกลากิเลส คือความเพียรก็กำจัดไม่ให้บาปอกุศลกรรมมันชั่วร้ายไหลเข้าสู่จิตสติก็รักษากุศลความดีไว้แล้วก็ปิดบาปคือราคะโทสะไม่ให้ไหลลงสู่จิตปัญญาก็ชำระกระแสของความคิดกระแสของชีวิตให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดในขณะที่ฟังอยู่ฉะนั้นการฟังธรรมนั้นจึงเป็นไปเพื่อความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดของเราสัตว์ เห็นไหมเป็นการกำลังปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นเป็นไปแล้วในขณะที่ฟังธรรมะนั้นๆนี่การประพฤติกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวมีวิบากที่ไม่ดำไม่ขาวเพื่อจะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนะฉะนั้นในขณะที่ฟังด้วยความด้วยจิตจดจ่อฟังด้วยโยนิโสมนสิการฟังด้วยศรัทธาฟังด้วยความเพียรด้วยสติด้วยสมาธิและด้วยปัญญาแปลว่าเมื่อศรัทธาเกิดขึ้นก็ทำลายอสัทธิยะความไม่มีศรัทธาให้หายเกลี้ยง ถ้าวิริยะเกิดขึ้นก็ทำลายโกสัจจะอกุศลคือความเกียจค้านให้หายเกลี้ยงไปถ้าสติเกิดขึ้นก็ทำลายมุทัสติคือฟั่นเฟือนเลือนหลงให้หมดไป สมาธิเกิดขึ้นก็ทำลายอุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญใจให้หายไปปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังก็ทำลายความมืดบอดความหลงความโง่ให้หายไปถามว่าเข้าถึงความสะอาดหรือยังเข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดแล้วชั่วขณะหนึ่งหนึ่งเมื่อทำให้ติดต่อต่อเนื่องเนี่ยไอ้ความสะอาดที่ก็จะถูกชำระไปเรื่อยๆเรื่อยๆในส่วนจริงก็จะปฏิเสธกิเลสไม่ให้ไหลเข้าสู่จิตได้เมื่อสามารถทำการประหารได้เป็นสมุจเฉทประหารเนี่ยมันจึงการฟังธรรมจึงเป็นไปเพื่อความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดของเหล่าสัตว์ได้จริงๆนี่การประพฤติกรรมงามเป็นไปในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็บอกว่า เป็นไปเพื่อก้าวร่วงแห่งความโศกและความร่ำไรลำพันธ์ก็แปลว่าในขณะที่ฟังธรรมความโศกนะ ความโศกที่เป็นตัวโทสะเนี่ยโศกะนี่คือโทมนัสไอโทมนัสเวทนาทั้งหลายในความโศกก็ไม่เกิดปริเทวะความบ่นเพ้อบ่นเพ้อจากการที่ต้องสูญเสียญาติสูญเสียทรัพย์สูญเสียพ่อแม่ปู่ตายายยายทั้งหลายตลอดถึงว่าสูญเสียสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยการที่จะไปทรัพย์วิบัติเอ่ยญาติวิบัติเอ่ยตลอดถึงว่า ศีลเป็นต้นก็จะไม่วิบัติเพราะในขณะนั้นกำลังมนสิการถึงการฟังพระธรรมอยู่โสกปริเทวะก็ไม่ไหลเข้าสู่จิตแล้วก็ทุกขโทมนัสก็จะอัสดงดับไปในขณะนั้นและในขณะที่ฟังพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้าอยู่นั้นเนี่ยชื่อว่ากำลังดำเนินกระแสชีวิตไปสู่อริยมรรค ดำเนินไปตามมรรคาของพระชินเจ้าในขณะนั้นชื่อว่ากำลังทำศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นทำศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งๆขึ้นไปนั่นแหละคือการดำเนินไปตามศีลสมาธิปัญญาแล้วนั่นแหละคือดำเนินไปสู่การบรรลุอริยมรรค นี่ก็เรียกว่าเพื่อจะบรรลุอริยมรรคแล้วก็นิพพานสัจจกิริยะเนี่ยวัตถุประสงค์การฟังธรรมะเพื่อจะทำให้กิเลสนิพพาน อันดับแรกก็คือให้ดับไปชั่วขณะหนึ่งๆเขาเรียกตะทางคะ ตะทางคะนี่แหละประหารนี่แหละที่สุดจริงๆถ้าหากสมาธิเกิดขึ้นเป็นอุปจาระก็เป็นวิคัมพนะแต่ถ้าสามารถประชุมอริยมรรคญาณปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสมุจเฉทประหารได้ทันทีเลยนี่เป็นอย่างนี้อย่าแปลกใจว่าคนฟังธรรมในสมัยของพุทธกาลเนี่ยฟังธรรมของพระพุทธเจ้าและสาวกพระพุทธเจ้าเขาบรรลุกันได้จริงๆเพราะฟังด้วยจิตที่จดจ่ออย่างนี้เป็นต้น นี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อบรรลุเพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้งดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้บุคคลผู้มีศรัทธาตั้งมั่น มีความรักที่ตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวเนี่ยเกิดขึ้นแล้วความเพียรก็เกิดสติสมาธิปัญญาก็เกิดก็เป็นไปเพื่อฟังธรรมของพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตนี่เรียกว่าสวนานุตริยะ จากพุทธดำรัสเนี่ย ทำให้ทราบว่าการฟังธรรมถ้าเป็นการฟังธรรมของ พวกนอกศาสนาหรือพวกประพฤติผิด พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสว่าเป็นการฟังที่ยอดเยี่ยมเพราะ อาจจะให้ผู้ฟังหลงผิดเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็ควรจะเลือกฟังสิ่งใดที่ดีมีประโยชน์เป็นไปเพื่อการสงบระงับกิเลส เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อตรัสรู้เป็นไปเพื่อพระนิพพานจึงควรฟังในสิ่งนั้น เพราะการฟังธรรมของพระพุทธเจ้าหรือสาวกพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นที่จะทำให้ผู้ฟังได้ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง อันเป็นเหตุให้บรรลุญาณธรรมคือพระนิพพานได้นั้นน่ะ ในที่สุดได้นี่เป็นไปในลักษณะนี้ ถ้าเราไม่หมั่นศึกษาหาความรู้ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะก็คือว่าถ้าดูในคำสอนในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตเนี่ย มันสามารถจะแยกแยะได้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมเราใดเป็นไปเพื่อ กำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อคลายกำหนัดธรรมเราใดเป็นไปเพื่อประกอบสัตว์ไว้ในสังสารวัฏไม่เป็นไปเพื่อการพรากสัตว์ออกจากสังสารวัฏธรรมเราใดเป็นไปเพื่อสั่งสมกิเลสไม่เป็นไปเพื่อ เป็นไปไม่เป็นไปเพื่อไม่สั่งสมกิเลสธรรมเราใดเป็นไปเพื่อมักมากไม่ได้เป็นไปเพื่อมักน้อยธรรมเราใดไม่เป็นไปเพื่อความสันโดษ เป็นไปเพื่อไม่สันโดษเนี่ยธรรมเราใดเป็นไปเพื่อความคลุกคลีกับหมู่คณะไม่เป็นไปกับความสงัดธรรมเราใด เป็นไปเพื่อความเกียจค้านไม่เป็นไปเพื่อการปรารภความเพียรธรรมเราใดเป็นไปเพื่อความเลี้ยงเป็นผู้เลี้ยงยากไม่ได้เป็นไปผู้เป็นความเลี้ยงง่ายธรรมเหล่านั้นไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดา ส่วนธรรมเราใดนะที่ตรงกันข้ามดังที่ได้กล่าวเหล่านี้เป็นไปเพื่อคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อพรากสัตว์ออกจากสังสารทุกข์เป็นไปเพื่อไม่สั่งสมกิเลสเป็นไปเพื่อ มักน้อยเป็นไปเพื่อสันโดษเป็นไปเพื่อความสงัดเป็นไปเพื่อความปรารภความเพียรเป็นไปเพื่อความเป็นผู้เลี้ยงง่ายอันนั้นแหละเป็นธรรมะเป็นคำสอนของพระบรมศาสดานี้เป็นต้น เห็นไหมเวลาเราฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่อคลายกำหนัด และเป็นไปเพื่อจะพรากตนเองออกจากสังสารทุกข์และไม่ได้เป็นไปเพื่อเพิ่มราคะโทสะโมหะแต่ราคะโทสะโมหะจะลดลงลดลงลดลงเนี่ยการปฏิบัติมันเกิดขึ้นแล้วเป็นไปเพื่อความมักน้อย มักน้อยในอะไร มักน้อยในวัตถุ แต่มักมากในกุศล <laughs> ต้องระวังนะเขาห้ามมักน้อยในศีลมักน้อยในสมาธิมักน้อยในปัญญาบางคนไม่แล้วค่อยๆเอาทีละนิดละนิดเนี่ยเขาห้าม ฉะนั้นในกุศลธรรมเนี่ยท่านห้ามมักน้อยทำให้ทำเต็มที่ให้ขวนขวายเต็มที่แต่ทางด้านวัตถุสิ่งของที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยาเนี่ยเรามักน้อยได้ และสันโดษเหมือนกันไม่ใช่สันโดษในกุศลนะ สันโดษในของที่มีตามมีตามได้เป็นต้นเหล่านี้ ฉะนั้นสวนานุตริยะในการฟังที่เยี่ยมเนี่ยมันเป็นไปเพื่อการ เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสนั่นคือการประพฤติปฏิบัติเกิดขึ้นแล้วประการที่สามคือราภานุตริยะการได้ที่ยอดเยี่ยมพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้